สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ รวมตัวกันนะครับผมเนาะ อ่ามากันด้วยกันอยู่สี่คนด้วยกันนะครับวันนี้ อ่าแต่ว่าคิดถึงเซียนเม็ดอยู่ครับผมบรรยากาศแบบนี้ไม่มานะครับผม เสียดายจริงๆเลยนะครับถ้าเซียนเม็ดได้มานี่คงจะถูกใจนะครับผม อ่าก็จะมี พ่อควรนะครับผมเอ้าพ่อควร <laughs> เอ้าพ่อควรทำไมผอมยังพ่อ เอาไม่ใช่นะครับพ่อควรโอ้อยู่นู่นนะครับเอาทีแรกผมไปครับสวัสดีครับ เอายังไงตาล็อกแรกยังเลยตาเนี่ย
เล่งอยู่เล่งอยู่เล่งอยู่
ฮะ อ่าเป็นไงได้ยินเสียงนกป่าหรือยัง
ท่านนี่เขาโป้อยู่นี่
นี่นะครับผมวันนี้ก็เอาทีเด็ดมานะครับผมกับ
อย่าเด้อ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับวันนี้
สำเนียงไม่ได้สูงเลยนี่
เออ อ่าอันนี้ก็มาโคกนะครับโคกนะครับติด ฮะ โอ้ครับผมหนึ่งพ่อควรครับพ่อควรพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราก็ พามาที่ไหนวันนี้พ่อเรา
ว่าหูจักชีพยังไงนี่
เออเดามาเนาะ
แถวแถวเลาะฟังน้ำใส่บ่
นะครับ เอ้ามีคนมาหาหน่อไม้ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> จังตูนะครับผมโอ้ระวังหินเอ่อก้อนนี้มันหมุนลงมาทับนะช่างระวังหน่อยเออ ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพวกเรา
ฝึกจนให้ให้
ครับขออนุญาตนะครับพราง พระเนตรก่อนแล้วกันนะครับผม อ๋อโอ้นึกว่าไม่มานะเซนเม็ดมากับเพื่อนอยู่นะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนบ่ายโมงครับตอนนี้ช่างตู่ก็ บ่ายสองเลยเหรอพ่อโอ้บ่ายสองแล้วเนี่ย ช่างตู่ก็หาขายเสื้อขายผ้าแล้วครับตอนนี้ <laughs> ปวดหัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ยนะครับ
เขาจนว่า
เอ่อของของของช่างนี่เข้าประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับผม
สามตัวไม่เขาลุ่มตัว
เออสามตัวเข้าลุมนะครับผมพอเดินไปเดินมา ผมมาล้มตรงนี้ครั้งหนึ่งครับผมมาเกี่ยวกับใบเนี่ยเห็นไหมครับนี่ใบพลางนะครับเดินมามาลื่นตรงนี้นะครับล้มเอ๊ะทำไมมันล้มนะครับ สุดท้ายนะครับอ่า เนี่ยครับเจ้าของที่โอ้ยนะครับมาโดนที่เซียนนกนะครับ เนาะ เฉลยแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวถามคุณพ่อเลยว่ายังไงตรงนี้พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นาของพ่อใช่ไหมตรงนี้
ครับ
อยู่บ้านเลี้ยงกี่ต่อ
บ้านแก่งศิลา
โอ้บ้านพ่อแก่งศิลา
บ้านแก่งศิลา
อ่าโอ้ยผมก็ว่าอยู่ใบไม้ของพ่อใช่ไหมดำๆนี่
ครับครับครับ
<laughs>
ที่นาประจำ
ได้ล่าสุดวันไหนพ่อตรงนี้
เมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมา
วันศุกร์เมื่อกี้นี่
ครับ
โอ้ยนะครับ
เสียงใหญ่
โอ้ได้เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
ครับ
กุกเดียวเสียงใหญ่
<laughs> ช่างตู่พระป้ากลับบ้านแล้วครับ <laughs> เออ
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ยอมแล้วใช่ไหมโอ้ เออ
แล้วว่ามันหยาบก็ต้องกระเดีย
ครับ
เออโคตรมาอย่างอยู่ขอกว่าก็มี
แม่ <laughs> ดูครับพี่น้องครับ โอ้มาเจอนาเซียนก นกบ่อนี้ขึ้นเร็วไหมพ่อ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ขอให้ได้ใช่ไหมพ่อ
พอจะได้
อ่า
มีราคา
โอ
พ่อคน้บ้านนี่เนาะ
มีราคา
มีใครมาต่อบ้างพ่อแถวนี้มีแถวไหน
มีบ้านคำนางกลุ่ม
คำนางปุ่ม
นางปุ่ม
นาหลัดนาหลัดนาหลัด
ตลาด
เอออันนี้ฝากความคิดถึงนาหลัดเนาะว่าจะเอาอะไรมาฝากนะนกหลิวเหรอ
นกเหลียว
เออยังไม่เอามาให้
แล้วก็น้องบัวลำพูบ้าน
ครับ ที่ไหนอีกที่นี้
ที่โนนสังบ้านสังเสือนโนนสังเขามาดู
โนนสังก็มาอีก
เลยพวกเขาผมไหม
ขอนแก่นเขามาซุ่ม
ขอนแก่นอีก
หม้อขอซุ่มหม้อขอเขามาต่อเรียอยู่
โอ้ครับแล้วก็บ้านฝางอีก
เสี้ยนต่อดินบ้านฝางนกดินประมาณอยู่สี่ตัว เขามาเหมือน
อืม
ได้ตัวเดียว
ครับ
ตัวหนึ่งหมื่นสองกันวะนกต่อดินตัวหนึ่ง
หมื่นสองเขาต่อได้ตัวเดี้ยว
โอ
ก็หมื่นสองบ่ได้เด้
ครับ
โอ้ตัวหมื่นสองบ่ได้
เออได้ราคาบักสามพัน
ครับ
โอ้
บักหมื่นสองสั่งสั่งมาจากอ่างทองกันวะ อันมาลงเคียงมาใหม่ๆ
เออ ก็คือผมว่าอยู่เหนียวจริงๆครับนก เข้าของช่างตู่นี่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับผมผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันไม่นั่นนะผมเสียเลยตั้งแต่ผมลื่นใบใบกริใบมะเกลือแล้วครับนี่
อันบ่เซียนอันบ่เก่งดีบ่ได้มาง่ายนกเราเนี่ย
นะ อะยังไงนะพ่อ
อันบ่เก่งดีบ่บ่ บ่บ่ได้มาง่าย
คุณพ่อ
โอ
นกเราเนี่ย
จับควันมันจับเนาะ
้ ไปที่ไหนต้นสวยๆเจอแต่คอนเก่าเขา <laughs> ช่างตู่ก็ใส่คอนเก่าเขา
ต้นวันนี้ก็คือเจอคอนเก่าหมดเลยครับ
เออ เอาพ่อคอนที่ช่างตู่ใส่ต้นไหนนะพ่อต้น
ต้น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 ขี้เนียน
เออพ่อได้กี่ตัวแล้วคอนนั้น
สามตัว
<laughs> โอ้ย
นี่สามตัว
ทำยังไง
ฟัง
เออ
สามตัวปีนี้เด้
ครับป้า
เรียกเลยเนาะ
สามตัวปีนี้ต้นนั้นน่ะต้นที่ช่างตู่ใส่ตอนนี้น่ะโอ
ตัวนั้นเออ ก่อน้
ครับ
ปีใหม่แล้วได้ตัวหนึ่งตีสองมาบางใดบางเมษาเนี่ย
ครับแล้วก็ตัวล่าสุดบรรสูเมื่อกี้
มันสุกร์กันสิ
โอ้โห นั่งเฝ้าเอาเลยเนาะ อ่าครับ
ผมได้มือนี่ผมเก่งเลย
ยังแต่เรียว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 ไงตัวนี้ค่าหัวสองพันเพื่อได้นับเสือเลย
อ่า โอ้
โอ้ลงไปลงต้น
ค่าหัวสองพันเลยลงต้นนี่
เออ ลงตัวให้เลยสองพันเพื่อเพื่อได้
ครับ โอ้นกที่บ้านพ่อเยอะไหมตอนนี้ประมาณเท่าไหร่พ่อนกต่อ
ประมาณนกต่อประมาณอยู่ ที่แอบที่เป็นต้อนี่สามแต่แอบอยู่สี่ตัว
โอ้นกต่อสามตัว
ตัวสามตัว
นกฝึกสี่
สี่
โอ้ตัวไหนได้เมื่อวานนี่นกต่อหรือว่ามัน
ตัวนก นกฝึก
เป็นนกฝึกอีก
นกฝึกได้
เออ แอกดูอีก ไปนกต่อดิ
เป็นนกต่อแล้วผมจะไม่ได้
เออ
เราต้องเอานกฝึก
เออต่อนกฝึกมาเนาะโอ
นกฝึก้ได้สองตัว
เออ
เขาให้แล้วสองพันไม่ขาย
อืมครับ นกบ่อนี้ไหมพ่อนกบ่อนี้ไหม
บ่อนี้เนี่ย
บ่อนี้
บ่อบ่อบ่อที่
เออ
จัดบักลาจัดกันวางสัตว์
โอ้
เอาตัวเล็กเอารถกันวาง
แต่ว่านกนี่เยอะจริงๆนะพ่อนกเยอะจริงๆ
เยอะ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 
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าสารพระเดียดเป็นหมดแล้ว
เยอะเยอะเรื่องเขาเรียก
ยังตัวได้ยินไหมเสียมันถามมันกูว่าลวดอยู่ไหนลวดอยู่ไหนมันบอกเยอะ
นวดอยู่ไหนนวดอยู่ไหนนวดอยู่ไหน
เออ เอา แล้วพ่อมายังไงมาวันนี้ถึงได้มาออกมาวันนี้มาอะไรนี่
สิมาดูทงหน้าสิไปไฟวานปุ๋ยเขาอือที่คนตกมาขึ้นน่ะ
โอ้หวานปุ๋ยเมื่อเช้าเห็นว่าไปต่อได้เลยเมื่อเช้านี่
เมื่อเช้าไปต่อที่นู่นไม่ได้หรอก
โอ
เอานกให้ม่ไปแอบ
ครับ
เอานกฝึกไป
คือตรงนี้นานๆค่อยจะมาต่อหน้าตัวเองนี่
พ่อฟังไปก่อน รุ่นไปก่อน
โอ้ฟังไว้ก่อนแล้วค่อยมาต่อที่หลัง
ขอต่อที่หลัง
โอ
เอามันมามันลงมามันมาหัวเชียวแล้วค่อยมาเอา
้ย อืม
อืม
ครับพ่อตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าภูหรืออะไรเล็กๆนี่เขาเรียกอะไรนี่
ผู้ไฟป่าเขาเรียก
โอ
ที่แรกเขาสิมาตั้งตั้งที่สอนละแต่ว่ามีตัวตนมาตั้งไว้ซื้อประมาณอยู่หลายปีแล้วมาตั้งไว้
้
แต่ว่าตัวตนว่ามีผู้ผู้มาสร้างเรียกกัน
อ๋อ
มึงตึกนี่แปดสามสิบหลังเลย
อ๋อครับ คือ เราก็เขียนไว้ทำไมไฟป่าคืออะไรเป็นเป็นศูนย์ไฟป่าหรือเปล่า
ไฟป่านี่ ศูนย์ไฟป่ามาอยู่นี่ เลยเลยขอมาอยู่นี่บ้านนี้เขาเลยย้ายหนีแล้ว
อ๋อคือไม่ใช่ศูนย์ไฟป่าที่เขามาตั้งทีแรก
ตั้งที่แรก
คือไม่ใช่
เป็นรีสอร์ท
เป็นรีสอร์ทโอ
รีสอร์ทเขาตั้งรีสอร์ทละมีนายทุนมาจ้างมาเฮ็ดละ
้ ครับ
มาเสา
พวก
เราก็เข้าใจว่าเป็น
มาเสา
กรมไฟป่าอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่นะครับ
จะมาเศร้าว่าเศร้าว่าเห็นบาทนี่เขา
ครับ
มาสวดสอบแม่ใดว่าเล่บ่ผ่านเฮ็ดตอนเนี่ย
ที่ยังเฮ็ดบ่ได้หรอกกัน
เฮ็ดบ่ได้มัน
อืม
มาเสาเหรียญ
ครับ
แต่พอแต่อายุแต่ได้อายุ เฮ็ดท่านเนี่ยเนาะเดี๋ยวนี้ก็
ครับ
หกสิบสองเนาะ
โอ้เดี๋ยวพ่อชื่อพ่ออะไรนะพ่อ
พ่อเอ๋
พ่อเอ๋บ้าน
แจงศิลา
แกงศิลานะครับโอ้เดี๋ยวว่างๆจะได้มาเยี่ยมอยู่นะนี่อ่าจะได้ขอเบอร์โทรเบอร์โทรไว้ นะเผื่อได้มาศึกษา นะครับนกยังไงเดี๋ยวจะมาเยี่ยม
พ่อเอ๋
ชั่วอีดอก
อยากจะดูนกบ่อลายนกบ่อนี้นกนกโซนนี้เป็นนกตัวเล็กหรือนกตัวใหญ่พ่อนก
ตัวใหญ่
สีสีแดงหรือสีเทาพ่อตรงนี้
มันจาก สีเทาๆเทา
โอ้ออกเทา เป็นนกตัวใหญ่สีเทา
ตัวใหญ่
อ๋อ
ใหญ่อยู่คนบินลงโรงเรียน
ครับครับ
ตัวใหญ่เป็นตอเร็ว
อ่าขึ้นเร็ว
บ่ บ่บ่แฉะบ่หยังเอาเขาตุ่มสบาย
อืม
เส้นนี้ไปใส่ลงไปติ
ครับครับครับเอา
โอ้คือบ่ฟังคนจะไป
มีตัวหนึ่งไปเอาอยู่ละ ฝากกันน้ำมันนี่แหละแต่ว่า สามกูหอยมาครั้งเนี้ยครั้งไว้สองมือ
เป็นไงพ่อ
สามมือมือสามมาตายมันบ่กินยา
โอ้ไม่กินอาหาร
มันบ่กินอาหารเลย
ครับครับครับ อ่าช่างตู่เป็นไงเราทีนี้
มันเรียนตัว
ช่างตู่ก็ยอมแล้วครับ
ยอมแล้วเนาะ
หาไม้ใหม่แล้วครับ
<laughs> กินไม้ใหม่แล้ว
อยู่หันมีสามมี
เออ
เจ้าของพื้นที่
มีสามกูหอยตัวหนึ่ง
เอา เซนเม็ดเพิ่งมาย้ายย้ายย้ายครับย้าย
ฟังมาฟังสิ
มีสามกูหอยตัวหนึ่งมีริ้วตัวหนึ่งมีเสียงไง
ฮะ อ่า นี่ อ่า
เสียงไงกูเดียวแต่บัก
อ่า
มาตอนนกบัวลำพูขอนแก่น
<laughs> เซียนเพชรนะครับ เอ่อบทอะไรตายอย่าได้นี่มาดูเจ้าของนกนี่นาเขานี่ เมื่อวานต่อได้สามตัวตรงนี้
เพื่อจะรัดเราเอานกขุมมาพร้อมเจ้า
<laughs>
เราเอานกขุมพร้อม
เออ
อืมร้ายคนนกขุมเรา
พ่อเอบอกว่าถ้าต่อได้ดิสุดยอดไปอย่างนั้นนกต่อ
ค่าหัวสองพัน
นะ เออ
ตกโตอยู่อยู่ไปเลย เมื่อวาน
<laughs> เซียนเวท เซียนเวทบอกว่าเหนื่อยแน่ๆเลยเงินสองพันนี่นะครับ เอาโอเคครับยังไงก็ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนกโซนนี้นะครับเห็นว่ามันมันเก่งอยู่นะครับประมาณประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะว่าเนาะมีขันเนาะ ครับอ่าครับสวัสดีพี่น้องนะครับตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบนาทีนะครับผมก็ ย้ายนะครับกลับคืนมา แถวบ้านนะครับผมหลังจากเมื่อเช้านี้นะครับไป ฝั่งนู้นนะครับ ก็เลยย้ายกลับขึ้นมานะครับ <laughs> หลังจากที่ได้ยิน ครับได้ยินข่าวจากไอ้พ่อนะครับว่าตรงนั้นถิ่นแกเนาะแกเล่นประจำนะครับก็ มันก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าอย่างเช่นเมื่อวันศุกร์แกก็ได้นกใช่ไหมครับนั่นแหละไอ้พวกที่เหลือเนี่ยคือพวกที่ไม่เหยียบพะเนียดแล้วครับพี่น้องครับ พวกที่เก๋าเกมนั่นแหละพี่น้อง <laughs> นะแกก็คอยดักเอาดักเอาครับนกใหม่ๆมาขึ้นมาปุ๊บก็ดักเอาอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์ได้มันก็สูงนะครับตรงนั้นคนพื้นที่ก็จะ เขาจะรู้จักนะครับก็ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันนะครับไปใส่นกแล้วครับตอนนี้นะครับ อ่า เซนเบ็ดน่าจะลงไปฝั่งนี้เลยครับ นะพอควรน่าจะตรงนี้นะครับ ส่วน ช่างนะครับช่างที่ตรงนี้ นะครับช่าง พอส่วนผมด้านหลังเนี่ยนะครับผมเป็นด้านหลัง นะครับตอนนี้นก ก็ยังไม่ขึ้นจากกินครับผม สักประมาณสี่โมง สี่โมงสี่สิบห้านะครับหรือห้าสิบเนี่ยนกก็จะเริ่มขึ้นเล่นห้าโมงเย็นนะครับอีกหนึ่งไม้ เนาะ เอาโอเคครับยังไงเดี๋ยวรอดูครับรอดูรอลุ้นวันนี้ นะครับเพราะว่า อยู่ห่างกันครับเพราะแล้วก็ป่ามันก็รกเลยครับเห็นไหมป่ามันป่าอะไรเงี้ยนะครับไม่เห็นกันเลย นะครับเดี๋ยวค่อยไป สรุปคลิปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนหกโมงเย็นแล้วครับพี่น้องครับ จะได้นกลงแล้วนะครับผม โอ้โหเต็มที่แล้วครับวันนี้ นะครับนกเนี่ยนะครับอยู่ในดอนเนี่ยนะครับไม่ยอมออกมาเลยพี่น้องครับ นะ อยู่ในดอนป่ายูคานี่ นะครับเยอะมากครับนกอ่ะ นะออกมาก็ ไม่เล่นครับผมเข้าร่วม ไม่เล่นครับนก นกป่าไม่สู้ครับ นี่ครับเจ้าซองนี่ดึง เต็มที่นะครับ ตัวเสียงใหญ่เขาอยู่ต้นนี้ครับ ผมใส่แล้วครับผม ไม่ลง <laughs> ก็เลยย้ายออกมันต้นสูงกันอยู่ยอดครับพี่น้องครับ ผมใส่ประมาณนี้นะครับ เศร้าไม่ถึงนะครับนกอยู่ยอดไม่ลงครับนก ก็เลยย้ายออกมาที่ เศร้าพอขึ้นได้สูงๆหน่อยนะครับ เนาะ นะครับ สองนะครับ ก็เต็มที่แล้วครับผมไม่รู้ว่าทีมงานหมานหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเสียงใหญ่ไปแล้วครับ เนี่ยมาเข้าไม่ยอมเหยียบ เหมือนเสียงนกหลุดนะครับนี่นะ ไม่หลุดก็ปล่อยครับนกตัวนี้นะ น่าจะเป็นลูกผสมด้วยซ้ำครับนกเสียงไม่เสียงไม่ส่งไม่อะไรเลยนะครับ นะ นี่ครับ อันนี้ก็ขึ้นเกือบยอดหน่อยต่ำหน่อยนะครับตัวนี้ ก็ต้อง ยอมครับพี่น้องครับ เหนียวจริงวันนี้ <laughs> ใส่ต้นเนี่ยครับไม่ยอมลงครับเสียงใหญ่นี่แหละ เขาหวงตรงนี้นะ ก็เลย ย้ายนะครับเอาโอเคครับนะครับ ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับ ครับก็นี่แหละครับ ต้นที่ วางพะเนียดนะครับ สวยนะครับต้นสวย แต่ว่า นกเข้าร่วมแล้วก็ บินออกครับ <laughs> ยอมรับ สภาพนะครับนะครับดู สวยมากนะครับคอน นะครับ นกนุ่นครับขึ้นยอดแสดงว่านกมันคนเล่นนะครับแถวนี้แน่นอน โอเคครับขออนุญาตนกลงก่อนนะครับ ครับทีมงานก็เริ่ม ทยอยทยอยนะครับเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ เซียนใหญ่เราลงก่อนเพื่อนนะครับวันนี้ไปเจอของดีมานะครับว่า อ่า
อย่าวางหน้าอย่าวางหน้า หน้าทุ่งไงเว้ย
<laughs> เซียนไปเจออะไรมา
จะวางหน้าจะวางหน้า
ของนาแบบไหน
อ๋อผมเอาหน่อไม้
อ่าไหนเห็นว่าเป็นไอ เรียนวิชาอ่าอะไรนะไอเป่าเสียงนกคุ้มยังไงนะเซียน
โอ้ยเป่า
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยยังไง
ว้าวว้าว
ฮะ <laughs> เอาเขาเป่าอยู่เมื่อกี้นี่นะครับ
นกนกคุมเถิกนกคุมเถิก
<laughs> เอาฮะ
เสื่องอย่างเดียว เสื่องอย่างเดียว
เอาสักหน่อยสักหน่อยเอาโชว์หน่อยเอามีความสามารถก็โชว์หน่อย
ว้าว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 
ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
มันต้องใช้ยังไงฮะ เอาสอนหน่อย
อืมโตเป็นเหรอโอ้หา
ฮะ เอาเร็วเร็วเร็ว
บ่
ถ้าเลือกเนี่ยเอาเลือกยังไงเอาใบมันต้อง
บ่รู้
ฮะ
บ่เป็นโอ้ย
<laughs> เป่าออกมาแล้วเป็นเสียงนกตัวผู้นะครับเจนเมธบอกว่าผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับ <laughs> โอ้ดูนะครับผม ช่างก็มาแล้ว สองนี่หมายถึงว่ายังไงครับผม สองนิ้วคืออะไร
ครับ
อะ
เดินสองกิโล
เดินสองกิโลโอ้เดี๋ยวผมดูว่า สู้ตายนะครับ
เดินสองกิโล
นะเหนียวเหนียวจริงๆวันนี้ เหลือพ่อควร
เซียนใหญ่มีมีเซียนใหญ่เขาทักมาบอกว่า
ครับ
เอ่อ นกไม่หมานครับ มีเซียนใหญ่เขาบอกว่านกต่อไม่หมัน
นกต่อไม่หมานสงสัย
ครับ
สงสัยจะเป็นอย่างนั้น
ต่อไม่หมันครับ
นะ นกต่อไม่หมานนะ
มีสวนอยู่บ่
อ่า อันนี้คือเดี๋ยว โอ้ ยังไงเซียนอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ผสมพันธุ์อย่างเดียวตัวนี้
<laughs> เออโอ้อันนี้เสียงอะไรครับเสียงเสียงนกคุ้มเนาะ
นก นกคุ้มตัวผู้ครับ
โอ้ ตัวผู้ <laughs> อันนี้ก็ตัวผู้ผู้นะครับ
เอาเนี่ยเนี่ยนกคุ้มตัวเมียดิ
เออเอาตัวเมียทำยังไงทีนี้เซียน
ตัวผู้ตัวเมียดิ
โอ้ย
เฮ้ยเราอย่าให้เสียค่ายที่เขาตีไม่นี่เรา ฝึกมายังไงเนี่ยมันเสียค่ายเลยนี่
สิรับกระพอง
เดี๋ยวรอพ่อควร นะครับผมโอ้เหนียวเหนียวเนาะช่างเนาะ ครับสุดๆเลยวันนี้
มีเซียนใหญ่มีเซียนใหญ่บอกว่าถิ่นบ้านขุนด่านมีเซียนต่อดินอยู่ มาทำให้นกเหนียวครับบอก
อืม อ๋อ ครับครับครับ อ้าวโอเคครับเดี๋ยวรอ
ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็นกต่อพวกเราไม่หมานครับ
<laughs> น่าจะเป็นประเด็นสองเนาะเซียนเนาะนกต่อไม่หมานนะครับ <laughs>
ครูจนใบไม้จะร่วงก็ยังไม่เหยียบ
เออ
โอ้บัก อ้างว่าไอ้คู่นี่ไหมจนบักกกม่วงสิรถ นี่นี่เมื่อก่อนนี้ผมมานี่นะครับกับครูยงนะครับ
อ้าว อืม
ก็มานอนที่เถียงนานะครับ
อืมมานอนคืนตรงนี้
ไม่ไม่มามานอนนอนกลางวันต่อนก
อ๋อมานอนกลางวัน
อันนี้ยังยังยังเป็นป่าอยู่นะผมยังมาต่อนกกระทาอยู่นะครับ
อ่า โอ้
แต่ตอนนี้นี้มีมีทางไปแล้ว
ครับ
เพราะว่ามีเส้นทางบอกเยอะ
อ่า
มีทางไปสะดวกนะครับนี่ข้างข้างในนกก็เยอะครับ
ครับครับครับ
เมื่อก่อนเป็นดินทรายครับนี่
อ้าว
มอไซค์เข้ามา
อืม ครับ
ดินทรายหมด
เซนเม็ดเกิดทันไหม
โอ้ยบ่ทันแล้ว
<laughs> นะครับมาแล้วครับรถครับก็ทีมงานก็ไล่ นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
โอ้
เก็บของนะครับ กลับบ้านนะครับวันนี้นะ ก็ ไม่มีแต้มครับพี่น้องครับนะ รอบหน้านะครับค่อยว่ากันใหม่อาทิตย์หน้า
อ่าทีนี้บ่ได้
เนาะเซียน อาทิตย์หน้านี่
ได้แหน่
หยุดยาว อ่า
เปลี่ยน
เดี๋ยววัดกันที่อาทิตย์หน้าแล้วกันหยุดยาวเรียงกันนี่ จะเป็นยังไง
นี่เลย
<laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ไหวแล้วครับ เออโอ้อ่า
เออมันท่านพ่อ
เอา เข้ากรงมา
มันมันท่านพ่อสามอาทิตย์ดอกบา
ฮะเป็นไงพ่อ ฮะ
ฮอตบาสองอาทิตย์ถึงดอก
โอ้ครับครับครับ
ฮอตเหี่ยวสองอาทิตย์ถึงดอก มันนั่น มันเข่าอยู่เลยมันป่วยคู่กันครับบ่เหยียบบานี้
อืม
เปลี่ยนตัวไปใส่ยกที่สี่เขาว่ามาไกลเลยบ่
ครับ อืม
ยกที่สินี่
ยกสี่เล่น
ครับมียกสี่อ่า
มียกสี่
ครับ
มวยยังมาต่อยครับแก
โอ้ยจักจักสามยกนี่เขามาคู่กันหนุนดีเลยเนาะนกเนาะ
มวยหอดสามสามยกสี่ยก
กัดดีเป็นจะเหยียบก็ยัง
อืม
เต้นมาอยู่ใกล้ๆ
ครับ
ถ้าตัวถ้าแขนนี่ก็เป็นจะเหยียบก็บ่เหยียบ
อืม
โอ้ยว่าสันดอกไปเปลี่ยนสองข้างขึ้นไปใส่เบิ่งเขาบ่มาไกลเลยบ่เพื่อมันคำก่อน
นี่แหละ ครับผม ครับเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไง
อ่า
รอบหน้านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับนะจะไปต่ออะไรยังไงที่ไหน
มาคือเขา
นะ <laughs> มาเหมือนเดิมนะครับไม่พลาดหรอกนะครับเรื่องมานี่นะครับเกือบได้ขายเสื้อผ้าแล้วนะครับช่างนะไปที่ภูเขาเมื่อเช้านี้นะครับ
ไปใส่ยังวะ
<laughs> ครับผมเอาละไปก่อนครับพี่น้องครับผม
แต่ตัวละมือหนึ่งบ่ตัวบ่ไหนเนาะ
เออก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแรงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องดีเช่นเคยนะครับ <laughs> เออผมนะครับกับทีมงานนะครับวันนี้ทีมงานไม่หมานครับผม ไปก่อนครับผมสวัสดีครับพวกคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดี
มันบ่ทันฮอดมือของมัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออไอเทียนนะเออ
มือมันมันสิมีอะไร
เอาเรื่องกระเป๋าเลยครับนี่
เบิ่งเช็คเบิ่งของ